สะบัดสไบมอญ
นี่
เสน่ห์มอญปากเกร็ด ลวดลายประณีต อัตลักษณ์ชุมชนร้องว้า
เย้
ว
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าข่าวที่เราต้องอัปเดตเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับ
ครับ อ่า
ต่อเนื่องกับเมื่อกี้เลยห่างไกล
ครับ
เอ็น ซี ดี นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน
ครับ อ่
ครับ
นะคะโรคอ้วน
า ครับ
วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเราจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการที่จะรับน้ำตาลเนี่ยได้ด้วยวิธีไหนก็คือการใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลกินหวานให้ปลอดภัยนั่นเอง
อ่า
ครับ
นะคะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
สาม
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 ร้อยหก
ร้อยหกสิบ
ร้อยสิบ
สิบองศา
องศานิ
องศานิว
นิวโชว์
วโชว์
โชว์
โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยครับ โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปจากทางรายการของเรา
และแน่นอนครับมาโชว์ในรายการของเราแล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เล
ค่ะ
นี่เล
ค่
ย
ยความภาคภูมิใจนะครับที่มาโชว์ในรายการของเรา
ะ
กรอบเงิน
สุด
สุดปัง
สุดปัง
ปังพลัง
พลัง
พลังฮอต
ฮอต
ฮอต
กรอบทองซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุดปัง
สุดปังพลัง
สุดปังพลัง
พลังฮอต
ฮอตค่
ฮอต
เย
เย
ะ
้
้
และแน่นอนนะคะท่านผู้ที่จะตัดสินว่าแต่ละโชว์จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะนั่งรอรอตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
ครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์
ับสวัสดี
สวัสดี
ก๊อฟคร
ครับสวัสดีครั
ครับอาจารย์
ับ
บ
ก๊อฟครับวันนี้
อาจารย์คะสงสัยไหมว่าพวกเราพวกเราคึกคักมากมากเลยค่ะวันนี้
ดีดดีดอาจารย์ดีด
ดีด
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ ดีดอะไรครับ
ดีด
เพราะอะไรครับ
วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเจอเจอคนที่เข้ามาในรายการของเราวันนี้เป็นรุ่น
ค่ะ ค่ะ
รุ่นใหญ่แต่เป็นรุ่นแม่
ใช้ใช้คำว่ารุ่นใหญ่เองนะ
รุ่นใหญ่รุ่นแม่
วันนี้ผมต้องทำตัวเรียบร้อยเป็นพิเศษแน่นอน
อ่า
ไม่ไม่ไม่แต่จะบอกว่าสดใสค่ะสดใส
อ๋อละฮะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
โลกนี้สดใส
ครับ
สดใสวัยรุ่น
มากๆ ใช่ค่ะเพราะว่าโชว์วันนี้ก็สดใสจริงๆด้วย
ครับผมซึ่งนัก ใช่นักแสดงที่มาโชว์นะครับมาจากจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรี เย
ต้องบ้อกเลยว่าเป็นการถ่ายทอดสไบมอญนครปากเกร็ดนะครับโชว์ของเรา
ครับ
ค่ะ
ในวันนี้ซึ่งเป็นสไบที่ได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะครับสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของปากเกร็ดได้เลยครับ
ครับและลวดลายนะครับผ้าก็เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันเป็นของชุมชนปากเกร็ดนะครับลวดลายก็จะมีพันธุ์พฤกษาลาย
ค่ะ อืม
ครับ
อ่า
ก้ามปูแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ลายหงส์นั่นเองครับ
อ่า
อาจารย์ก๊อฟพร้อมไหมครับ
พร้อมสวมใส่แล้วครับ
นี่
ไม่ต้องบอกว่าพร้อม
พร้อมเจอรุ่นใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
พร้อมพบกับผู้แสดงโชว์
เอาไม่เอาสบาย
ครับ
ของเรา
ไหมผมใส่แล้วจะได้โหโปรโมทด้วย
ใจเย็นอาจารย์ใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวได้ใส่แน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมโชว์ที่มีชื่อว่าระบำสไบมอญนครปากเกร็ดในช่วง
อ๋อยังเหรอยังเหรอยังเหรอ ครับครับ
สาม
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 ร้อย
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยสิบองศาซ่า
องศาซ่า
ซ่าแซ่บโช
แซ่บโชว์
โช
ว์
ว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซบโชว์
จากระบำรำไร
ว้า
โอ้โห
ว
ว้าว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 เลยครับ
สวยงามมากเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะสดชื่นไหมคะอาจารย์ก๊อฟค่ะ
สวยงามมากครับที่ผมพูดสวยงามเนี่ยไม่ได้หมายถึงผ้านะหมายถึง
สดชื่น ค่ะ
นางรำทุกคนสวยงาม
นี
ครับผม่
มากครับ
ทางรายการ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์นะครับขอต้อนรับนะครับคุณทิพย์คุณตุ่นคุณต่อยคุณคิ้วคุณใหญ่คุณจิตคุณวิคุณสร้อยจากกลุ่มอาชีพสบายมอนชุมชนในเขตเทศบาลนครปากเกร
สวัส็ดี
ด
สวัสดีคร
ค่ะ
โอ้โห
ับ
อุ้ยวายย่อวายย่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แข็งแรงกันมากๆ แล้วที่สำคัญคือเมื่อกี้ได้ดูโชว์ก็คือปักกันสดๆเลย
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก๊อฟครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าอยากห่มใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอส่งไปให้ได้ไหม
ใช่ครับ
สีอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ
สีอะไรดีครับ
ผู้ชายอย่างผมต้องสีอะไรดีครับสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูสวยมาก
แม่แม่
อ
ครับ
แนะนำแม่แนะนำสี
เอาคุณแม่เลือกมา
่า
เหลือง
ให้
นี่ให้คุณแม่แนะนำ
เอาวันนี้วันจันทร์เอาวันนี้วันจันทร์
อ่า
อ๋
อ่า
เชิญ
อเหรอฮะโอ
วันนี้วัน
เชิญเลย
เลยครับ
จันทร์
้
ค่ะ
เชิญ
ขอบคุณ
วันนี้วัน
เลยครับเชิญ
มากครับ
จันทร์
เลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหชอบมากเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่า
มีผลต่อการตัดสินไหมครับในช่วงนั้นไม่มีนะฮะ
ไม่มีฮะ ไม่มีฮะเพราะตัดสินในใจมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่าโอ
โอเค
อ่าโอ้โหต้อง
เคครับ
อันนี้ต้องหันต้องหันให้กล้องดูค่ะนี
ผมแบบนี้นะตัววีต้องห่างในกล้องนะครับโอ้โห
่
ครับ
ใส่แล้วหล่อขึ้นเยอะเลย
เอาละครับ
ใช่ค่ะ
ใส่กลับมหาลัยได้ไหมครับ
ใส่กับมหาลัย
ได้
อ่
โอเค
อา
า
แน่นอนครับ
เชิญค่ะ
อาจารย์ก๊อฟครับ
นะครับ
สวยงามขนาดนี้
โอ้โห
ขอคำคมวักทองได้ไหมฮะ
คำคมว่าทองให้อย่างนี้เลยนะครับว่า สะบัดสไบมอญ
นี่
เสน่ห์มอญปักเกร็ด รุดรายประณีต อัตลักษณ์ชุมชนร้องว้า
เย้
ว
นั่นก็คือคำคมวักทองจากอาจารย์ก๊อฟนะครับและแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากันข้อมูลกันว่าโชว์นี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
กับช่วงหน้าครับ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ทอโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย
เอ๊กลับเข้าสู่
้
สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์นะครับ และตอนนี้เราอยู่ผู้เข้าทอล์กกับเราในวันนี้
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่ามากันเยอะมาก
หลายท่านมากๆ
ๆ นะครับ ขอต้อนรับคนแรกเลยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเมธีทรัพย์ประสบโชค คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ท่านที่สองครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิงดรนันทชพรปานรัตน์นะครับ และรองศาสตราจารย์ดรประจักษ์ไม้เจริญ และคุณรัชนิดาพรชัยประณิธาน คุณธนพรกัญจนานนทชัยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
โอ้วันนี้เราคุยกันเต็มที่แน่นอนนะครับ
ับสวัสดีครับ
แน่นอนครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
คอนเทนต์วันนี้เยอะแน่นอนแต่ว่าขอมาขยายคำคมวรรคทองอีกสักรอบนะครับสะบัดสไบมอญเสน่ห์มอญปากเกร็ดลวดลายประณีตอัตลักษณ์ชุมชนร้องว้าวอาจารย์ก๊อฟครับเชิญขยายได้เลยครับ
คือจุดแรกก่อนนะครับว่าชาวมอญเองเนี่ยจะมีมากในประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดนนทบุรีนะครับและแน่นอนว่าประเพณีชาวมอญเนี่ยเยอะมาก การแต่งกายแบบชุดมอญเนี่ยในงานประเพณีสำคัญเนี่ยสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือสบาย
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าหยาดฮาเริมโตะเนี่ยนะครับมาจากผ้าที่ปักที่มีลวดลายจากขอบของโตก
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าผ้านี้ถูกวิจัยโดยเป็นอัตลักษณ์จากเครื่องปั้นดินเผา
อืม
นะครับและเป็นอัตลักษณ์ของปากเกร็ดเฉพาะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะไม่ให้ผมลองว้าวได้ไงล่ะ
นี่เอาละครับเรามาเริ่มกันข้อมูลกันเลยนะครับ
ครับผม
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรล่ะครับ
ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับมีที่มาที่ไปนะครับก็คือได้ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับหรือล้นเกล้ารัชกาลที่สิบของเรานะครับพระราชทานพระราโชบายในการพัฒนาการศึกษาสังคมชุมชนและท้องถิ่นนะครับและโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจของชุมชนและท้องถิ่นนะครับในหลวงพระราชทานมายังมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับแล้วก็นำโดยท่านอธิการบดี
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเปลืองกิจรัตน์พรนะครับท่านก็ได้มีแนวนโยบายในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆไปสู่ชุมชนท้องถิ่นให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
ครับเรียกได้ว่ามีแบบมาช่วยเหลือ
อ่าครับ
support กัน
ครับผมและเห็นบอกว่ามีหลายภาคส่วนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้มีภาคส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะโครงการนี้เป็นความร่วมมือจาก สาม ภาคส่วนนะคะ ภาคส่วนที่ หนึ่ง ก็คือ สถาบันการศึกษาคือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ซึ่งได้ให้งบประมาณสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านโครงการศาสตร์พระราชาค่ะหน่วยงานที่
ครับ
สอง คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็คือเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะโครงการนี้สอดคล้องกับแผนของเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะ
อืม
ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์นะคะ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านได้ให้ ความร่วมมือให้การสนับสนุนมาตลอด และส่วนที่สามนะคะก็คือกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพสบายมอญซึ่งกลุ่มนี้นะคะมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งมากนะคะแล้วก็พี่ๆทุกคนในสมาชิกในกลุ่มเนี่ยให้ความส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมที่
ครับ
ครับ
สำคัญทุกท่านยังต้องมีฝีมือในการปักผ้าสบาย
ครับ
อ
มอญนะคะ
สว
า
ซึ่งต้องมีความประณีต
ยมากๆสวย
ข
มากค่ะ
มากๆ
้างๆผมเลยครับ คุณแม่ก็กำลังปักอยู่เลย อยากรู้เลยครับว่าจุดเด่นของสไบมอญปากเกร็ดเนี่ยมีจุดเด่นยังไง ลวดลายมีอะไรจุดเด่นบ้างครับ
ค่ะ จุดเด่นของสไบมอญนะคะ เป็นจุดเด่นที่ไม่เคยมีที่ใดมาก่อนนะคะ เป็นเกิด
ครับ
อืม
เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะแล้วก็มีอีกท่านมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เคยเข้ามาก่อนนั้นคือมหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ
ครับ
ได้มาร่วมมือกันในการที่ค้นคิดค้นคิดนะคะว่า
ครับ
ผ้าสไบมอญของเรานั้นจะมีอะไรบ้าง จึงเกิดขึ้นได้ว่าสไบมอญของนครปากเกร็ดนั้นมีมีลายนะคะ
ครับ
เป็นดั่งที่ท่านเห็นว่าเราจะมี
ครับ
ลายหงส์ลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ลายหงส์และก็ลายหม้อด้วยนะคะ
เป็นอัตลักษณ์
ครับ
ไม่มีที่อื่นมีนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะใช้สไบมอญของเราใส่ทุกเทศกาลของนครปากเกร็ดที่มีค่ะ
ครับ
ครับนั่นก็คือ
ครับ
ค่ะ
สไบมอญ แล้วการแสดงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับการแสดงนี้ก็เกิดขึ้นมาจากว่าเมื่อเขาทำเสร็จแล้วครับเขาทำสบายเสร็จแล้วเราจะทำยังไงที่จะส่งเสริมสบายอันชิ้นเนี้ยให้เป็นที่รู้จักและก็เป็นที่ต้องการของตลาด
ครับ ครับ
อ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยืส่งเสริมให้ให้เรานั้นมาช่วยชุมชนเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดการแสดงขึ้นมา
ม
อืมครับผม
เพื่อที่จะส่งเสริมซึ่งสบายเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเรื่องการรำสบายมอญขึ้นมาครับขอบคุณ
ครับ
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 ผม
เรียกได้เกิดส่งเสริมกันแล้วโครงการดีๆแบบนี้ครับ สร้างรายได้ชุมชนให้เท่าไหร่ได้แล้วบ้างครับ
ก็ด้วย
ครับ
ทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะ ก็จะมีกลุ่มฝึกอาชีพอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ทางเทศบาลก็จะมีการฝึกอาชีพลงสู่ชุมชนด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือพอมีโครงการนี้เข้ามา ก็จะทำให้ในชุมชนนะคะ เราก็จะคัดเลือกคนที่ฝีมือดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็อาจจะทำเป็นของฝากของขวัญหรือว่าเอาไว้ใช้ แต่ถ้าคนที่คนไหนที่ฝีมือนั่นพี่ก็จะคัดเลือกมา แล้วก็สามารถเอาไปขาย สามารถเสริมสร้างรายได้ แล้วก็ทางนครปากเกร็ดนะคะ ก็จะมีประเพณี
ครับ
ทีนี้ก็เราไว้ขายนักท่องเที่ยวอะไรได้อะค่ะ
ครับก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับปากเกร็ดได้ด้วยนะครับชุมชนปากเกร็ด
ครับ ใช่แล้วครับผมว่าตอนนี้ข้อมูลละเอียดยิบ
ครับ
อาจารย์ก๊อฟครับ เชิญวิเคราะห์และตัดสินได้เลยครับ
ครับการตัดสินวันนี้จะเป็นการตัดสินโดยการมองผ้านะครับผ้านี้อาจจะอยู่ในหมวดของ
ครับ
หนึ่ง เอฟ ของ Soft Power คือแฟชั่น ซึ่งจะผูกพันกับคำว่า Festival หรือว่าเทศกาลของคนมอญในจังหวัดนนทบุรีนะครับหรือที่ปากเกร็ดจุดแรกก่อนว่าคนมอญเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมีความสำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยาพระเจ้าเอกทัตนั้นตราไว้ในกฎหมายเลยครับบอกว่าคนมอญกับคนไทยมีสิทธิ์เท่ากัน
อื อืม
ในสมัยสุนทรภู่เนี่ยพูดถึงนะครับในนิราศเจ้าฟ้ากับนิราศภูเขาทองนะว่าถึงปากเกร็ดนะครับเตร็ดเตร่มาเล่ร่อน
ครับ
ในนิราศเจ้าฟ้า แล้วก็ถึงเกร็ดย่านชาวมอญแต่ก่อนเก่า
อืม
ในนิราศภูเขาทอง ดังนั้นเนี่ย storytelling ที่พูดถึงชุมชนมอญที่โด่งดัง และมีประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยถึงถือว่าเป็น
ครับ
storytelling ที่ดี โชว์ชุดนี้เป็นการเอางานวิจัยที่เป็นเรื่องของอัตลักษณ์ของปากเกร็ดก็คือหงส์
ครับ
และก็ลายนะฮะดอกไม้ลายก้ามปู และก็ลายเครื่องปั้นดินเผา ซึ่ง storytelling คือมาจากเครื่องปั้นดินเผา จุดสำคัญมากๆก็คือว่าการนำสินค้าต่างๆ มาปรับประยุกต์เป็นกระเป๋า และมีหีบห่อที่น่าสนใจเป็น packaging ถือเป็น business model ที่ดีที่ต่อยอดนะครับเพราะว่าจุดแรกก่อนนี่คืออัตลักษณ์ของชาวมอญจะแต่งในงานพิธี
ครับ
ครับ
แต่ทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่นั้นได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของชาวมอญ
อืม
ตรงจุดนี้แหละการแปลงเป็นกระเป๋า การแปลงเป็นหีบห่อที่สวยงามนั้น
ครับ
เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาคการศึกษา ภาคขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ถือว่าเป็น business model ที่ดีนะครับ
โอ้
ครับ
ผมไม่ตัดสินศิลปะนะครับ
โห
ผมขอตัดสินเรื่อง business model และการคิดค้นนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อยืนอัตลักษณ์ สืบสานอนุรักษ์และต่อยอด นี่คือสิ่งที่ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้อะไรครับ
โอ้โห
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
มา มาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับขอเชิญแม่ๆเลยครับ
เชิญครับ จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการครับ
จะได้อะไรนะครับบอกเลยว่าอาจารย์ก๊อฟบอกมาแล้วว่าโชว์ชุดนี้ตัดสินจาก
เชิญเลยครับคุณแม่ครับ
Business Model
ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ตรงนี้ได้เลยครับคุณแม่ครับ อ่า
เชิญครับเชิญข้างหน้าเลยครับแม่ครับเชิญเชิญข้างหน้าเลยจ้า
ปกตินนทบุรีนะครับจะมีนักท่องเที่ยวทัศนาจรประมาณ สาม ล้านกว่าคน สร้างรายได้กับจังหวัดประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทต่อปี ดังนั้น โชว์ชุดนี้ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดครับ ขอตัดสินว่าได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
โอ้
สุดยอ
ยินดีด้วยครับ
ดโอ้โห
เดี๋ยวช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรา News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับกับโชว์ที่ชื่อว่าระบำสไบมอญนครปากเกร็ดจากกลุ่มอาชีพสไบมอญชุมชนในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดได้ไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เปิดสุดปังพลังฮอต
เย้
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ช่วง News Update นะครับผมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าข่าวที่เราต้องอัปเดตเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะครับซึ่งงานคนไทยห่างไกล
ครับ อา
เอ็น ซี ดี ภายใต้วิถีเขตเมืองนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ผลักดันครับให้การแก้ไขปัญหาโรคติดต่อไม่เรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหัวโรคหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดโรคมะเร็งให้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับเพราะนอกจากจะเป็นภาระต่อระบบสาธารณสุขแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยนะครับทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทต่อปีเลยซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบมีความเครียดสูงมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะต่ำจะมีความเสี่ยงเป็นโรค
อืม
เอ็น ซี ดี สูงกว่าชาวชนบทนะครับซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับพบกลุ่มเสี่ยงป่วย คือมีภาวะอ้วนเนี่ยอ้วนลงพุงนะครับสูงกว่าภาพรวมของประเทศเนี่ยเยอะมากๆนะครับและอีกอย่างก็จะเป็นโรคป่วยเบาหวานด้วยนะครับจึงมีการส่งเสริมองค์ความรู้ให้แก่อสสนะครับเพื่อให้เป็นแกนนำในการดูแลสุขภาพของชาวกรุงเทพมหานครกระตุ้นให้เกิดการตระหนักครับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสมต้องบอกว่า
ดูแลใช่ครับดูแลสุขภาพกันเยอะๆ
เป็นโรคที่น่ากลัวดูแลสุขภาพ
แล้วยิ่งช่วงนี้โควิด สิบเก้า กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ และเดี๋ยวช่วงนี้รักสุขภาพของเราก็เช่นเดียวกันนะครับมาอัปเดตกันดีกว่าว่าน้ำผึ้งเนี่ยแทนน้ำตาลกินแล้วปลอดภัยยังไงนะครับ
ครับ
ไปกันเลยครับกับรักสุขภาพ
รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
แต่ท่านี้ต้องไหล
กลับเข้าสู่รักสุขภาพ สาม
สาม
สามร้อยสิบ
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยหกสิบองศา
องศา
ครับ
ค่ะ ต่อเนื่องกับเมื่อกี้เลยห่างไกล
ครับ
เอ็น ซี ดี นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน
ครับ อ่
ครับ
นะคะโรคอ้วน
า
วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเราจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการที่จะรับน้ำตาลเนี่ยได้ด้วยวิธีไหนก็คือการใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาล
ครับ อ่า
กินหวานให้ปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้นะคะยี่สิบ
ครับ ทำไมครับ
พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันผึ้งโลกอ่าวันนี้
อ๋อวันน้ำ
อืม
ก็เลยจะมาชวนกินน้ำผึ้งกันนะคะ
ผึ้งเหรอครับ ครับอืม
น้ำผึ้งเนี่ยใช้แทนน้ำตาลนะคะได้นะคะ ก็คือดีกว่าน้ำตาลปกติ เพราะว่าดัชนีให้ความหวานของเขาเนี่ยจะต่ำกว่าระดับน้ำจะต่ำกว่าน้ำตาลทรายนะคะ
ครับ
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 ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งช้ากว่าน้ำตาลทรายนั่นเอง
อืม
ครับ
เหมาะสำหรับผู้ที่สูงวัยนะคะ และมีสารอนุมูลต้านอิสระนะคะ
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นฟลาโวนอยด์หรือว่าโพลีฟีนอลนะคะ ซึ่งจะช่วยชะลอวัยเสริม
ครับ
โอ้โห
หัวใจให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะ
ครับ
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 สำหรับผู้สูงวัยก็คือลดความเสี่ยงทั้งเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็โรคสมองเสื่อมนั่นเองค่ะ
อืม
ถ้ามีปัญหาไอเรื้อรังนะคะ ก็คือตอนนอนตอนเราสามารถกินได้นะคะ น้ำผึ้งนี้นะคะ หรือไม่ก็เป็นการหลับยากนะคะ
ครับ
ครับ
กระตุ้นเมลาโทนินก็คือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ผสมน้ำเราก็คือดื่มได้นะคะ
อา แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยใช่ไหมครับ
ดื่มเป็นน้ำผึ้ง ใช่ค่ะเรื่อง
อืม
เพิ่มพลัง
ของการขับถ่ายแล้วก็เพิ่มพลังทำให้กระปรี้กระเปร่านั่นเอง
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือควรจะบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะคะหนึ่งถึงสอง
ครับ
ช้อนชาก็เพียงพอแล้วค่ะ ให้เลือกใช้น้ำผึ้งแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หลีกเลี่ยงการใช้น้ำผึ้งผสมกับน้ำตาล ซึ่งไม่มีประโยชน์เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือวันนี้เราก็คือเชิญชวนกันว่า
อืม
หวานได้ อา หวานได้แต่หวานจากน้ำผึ้งนะคะ
หวานยังไงให้มีประโยชน์
<chuckles>
ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ หวานยังไงให้มีประโยชน์ ก็คือใช้การผสมนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า เอ่อ อย่าง อย่างทอ ตอนนี้หลาย ๆ คนอาจจะเป็นเหมือนเป็นหวัดไม่สบาย ก็มีการระเคืองคายคอก็
ครับ
หนึ่ง ช้อนชาได้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าอยากจะเรื่องของการช่วยขับถ่ายท้องผูกท้องเสียก็ผสมน้ำได้นะคะ
อา
ค่ะ นี่คือนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
อ่ารัก นี่ก็คือช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาและประโยชน์ต่างๆของน้ำผึ้งนะครับและตอนนี้เราอยู่กับโชว์ที่ชื่อว่าระบำสบายมอญนครปากเกร็ดจากกลุ่มอาชีพสบายมอญชุมชนในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดได้ไปเลย
ค่ะ
ซุปเปอร์สุดปัง
สุดปัง
พลัง
พลัง
พลังฮอต
ฮอตค่ะ
ฮอต เย
สุดย้ อดมากคร
สุดยอดั
ใช่ครับ
บ
ค่ะ
และกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบกับรายการ
สามสิบ สาม
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบองศา
ร้อยสิบองศา
องศานิว
นิวโชว์
นิวส์
โชว์
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ